มติเด่นครม.เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชม ล่าสุดค่ะครม.ก็มีการเห็นชอบเรื่องเด่นทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกจะเป็นการเห็นชอบหลักเกณฑ์ใหม่นะคะ ในการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในกลุ่มผู้ประสบภัยปี 2568 เป็นแบบขั้นบันไดจากเดิมที่ได้รับการเยียวยาอยู่แล้วคนละ 9,000 บาท มีการจ่ายเงินไปแล้วนะคะ ก็จะมีการจ่ายเพิ่มเติมครอบคลุมสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีน้ำท่วมขังตั้งแต่ 30 วันถึง 120 วันขึ้นไปค่ะ ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาท ครอบคลุมความเดือดร้อน 22 จังหวัด ทุกมิติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยินดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่ 2 มีการขยายมาตรการในการสนับสนุนชาวไร่อ้อยในการเก็บเกี่ยวอ้อยสด ลดฝุ่น PM 2.5 ออกไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2568 ค่ะ และมีการ upskill นะคะ reskill ค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพาร์ทเฟส 1.5 นะคะ ในการยกระดับทักษะผู้ประกอบการคนละครึ่ง แล้วก็เติมเงินไม่เกินรายละ 2,000 บาทค่ะ แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับคนรักแมวค่ะ แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือ4เรื่องเด่นจากครม.คุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ